สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ คุณครูต่อยกันธมณีคณะสิทธิพรสุทธะค่ะ วันนี้คุณครูก็มากับ มะยมนะคะ
สวัสดีครับคุณครูต้อย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีการทดลองสนุกๆนะครับ
ใช่ละค่ะมะยมคะ เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะหยุด ปีใหม่ใช่ไหมคะ เราได้เรียนออนไซต์กันใช่ไหมคะเด็กๆ และเราก็ได้ทำการทดลองว่า ในดินมีน้ำหรือไม่นะคะ โดยการทำอะไรคะ
เรานำดินใส่ในถุงพลาสติก แล้วเราก็มัดปากถุงให้แน่นครับนำไปตากไว้กลางแดด แล้วสังเกตว่ามันจะมีไอน้ำและหยดน้ำเกิดขึ้นครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะ จากที่เรานำดินนะคะ ใส่ถุงพลาสติกและเราก็ไปตากแดดใช่ไหมคะ เราจะเห็น สิ่งอะไรคะ เหมือนที่มายมพูดเมื่อกี้เลยนะคะ เราจะเห็นการคายตัวของ ของของดินออกมา เราจะเห็นเป็นหยดน้ำใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเราก็ได้บันทึกผลการทดลองครั้งที่ผ่านมาว่าในดินมีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะสำหรับการทดลองวันนี้คุณครูต๋อยและก็มะยมนะคะ ก็จะมา สาธิตนะคะ มีแบบกิจกรรมการทดลองนะคะ ง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำที่บ้านกับผู้ปกครองได้นะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ ในดินจะมีอากาศหรือไม่ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไหมคะ มะยมพร้อมไหมคะ
พร้อมมากๆเลยครับคุณครูต๋อย
ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ในดินมีอากาศหรือไม่ค่ะ ไปดูการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ
แรกนะคะเราก็จะเตรียมภาชนะใสค่ะ เด็กๆที่เห็นก็คือบิ๊กเกอร์นะคะ และเราก็จะขีดระดับน้ำไว้สองระดับนะคะ บนกับล่างค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำให้ถึงกับระดับบนสุดนะคะ ที่เราได้ทำปากกาเคมีขีดไว้นะคะ เด็กๆ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักดินใส่หนึ่งช้อนค่ะเด็กๆนะคะ ค่อยๆวางนะคะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะอ่ะค่อยๆวาง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะบันทึกผลแล้วก็สรุปผลกันนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะจากการทดลองค่ะเด็กๆมะยมเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นฟองอากาศผุดๆขึ้นมาครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะ สรุปนะคะ ในดินมีอากาศหรือไม่คะเด็กๆ สรุปว่าไงคะมะยม
ว่าในดินมีอากาศครับ เนื่องจากเราเห็นฟองอากาศผุดๆขึ้นมาครับ
ใช่แล้วค่ะ จากการสังเกตนักเรียนจะเห็นว่ามีเมื่อเรานะคะตักดินหนึ่งช้อนนะคะ ลงไปในน้ำเราจะสังเกตเห็นฟองอากาศผุดผุดผุดขึ้นมาใช่ไหมคะเด็กๆ นั่นละค่ะนะคะ ก็คืออากาศแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างดินค่ะนะคะ เวลาเราตักดินลงในน้ำเราก็จะสังเกตว่ามีฟองอากาศเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นสรุปการทดลองวันนี้ก็คือในดินมีอากาศอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะ จากการทดลองคุณครูต่อยคิดว่านักเรียนคงอยากจะทำการทดลองด้วยตัวเองที่บ้านกับผู้ปกครองใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าคุณครูจะรอชมคลิปนะคะ การทำการทดลอง ที่สนุกสนานแบบวันนี้นะคะ คือในดินมีอากาศหรือไม่ ให้นักเรียนอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูทางกลุ่มไลน์นะคะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆกับผู้ปกครองนะคะ เราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องสนุกๆอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต่อยกันทมณีนะคะ และมะยมนะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ